หนึ่งสองสาม
นี่ครับเป็นการ สอนหากุ้งนะครับ จักหมานบ่หมานนะครับแต่บางส่งก็สิหมานเนี่ยหมอแรงก็สิแล้วแล้วขาบอยู่ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกลุ่มนะครับ
สุดยอดเลย
อ่ะมาเบิ่งหวิงแต่ละคนครับเอาผู้แรกก่อน ผู้หัวเขียวก่อน
บาทนี้ไม่ค่อยปานไหนครับ ไม่ค่อยมันปานไหน
อ๋อไม่ค่อยหมานครับ
แต่ก็พอได้ครับ
เอาผู้สองครับแบบ
พอได้ครับแต่ว่าต้องเลือกจังหน่อย
เอาเลือกยังทิ้งงามบ่
เลือกขี้เหงื่อออกเอากู้ไว้
เอาเบิ่งผู้นี่ได้ได้บ่ เอาเอาขึ้นมาดูสิเอาตรงลงขึ้นมาดู โอเคโอ้
เอาบาทสองครับ
เยี่ยมยอดดีหลี เอาพ่อหลามันจะมันสิตก
บาทสองครับ
โอ้บาทสอง
พ่อ พ่อได้ให้ลูกกินครับแต่พ่อแต่พ่อกับแม่ไม่ได้กินครับผม
อืม
ครับ
สมควรครับ ผู้นั่งยันหน่อยก็มั้งครับเอาเอาหลายครับครับ พูดเด้อไปฮอดสุดเขื่อนพุ่นละเด้อ
ต่อเลยล่ะ